ช่วงเศรษฐกิจติดดาววันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดยโสธรนะครับมีชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันแล้วเอาไม้ไผ่มาสานเป็นกระติบข้าวเหนียวเป็นข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านแล้วขายทางออนไลน์นะครับสามารถสร้างรายได้แม้จะต้องอยู่ที่บ้านในยุคโควิด สิบเก้า ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
กลุ่มสตรีจักสานกระติบข้าวบ้านดอนกลางตำบลหนองเรืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรวมกลุ่มกันสานเป็นกระติบข้าวเหนียวรูปทรงและลวดลายต่างๆตามจินตนาการก่อนนำกระติบข้าวเหนียวที่ได้ส่งออกจำหน่ายเป็นรายได้นอกจากกระติบข้าวเหนียวแล้วทางกลุ่มสตรียังสามารถสานเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆอีกมากมายเช่นถาดใส่ผลไม้หวดนึ่งข้าวเหนียวตะกร้าถือสำหรับสุภาพสตรีที่ใส่ปากกาดินสอกล่องใส่ทิชชู่และอย่างอื่นอีกมากมายชาวบ้านบอกว่าจะใช้เวลาที่ว่างเว้นจากการทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักพากันสานกระติบข้าวส่งขายเป็นรายได้เสริมแม้ในช่วงโควิดแบบนี้การค้าขายจะทำได้ยากและขายได้น้อยแต่ชาวบ้านก็ปรับตัวหันเข้าสู่การค้าขายในตลาดออนไลน์
สำหรับกระติบข้าวทุกวันนี้ก็จะขายจะขายยากสักหน่อยเพราะว่ามันเป็นโรคโควิดนะคะมันเราจะไม่ขายไม่ได้ผู้ที่ซื้อมารับจากเราเขาก็ไม่สามารถไปขายได้เพราะว่าช่วงเดือนสองเดือนนี้จะขายยากลำบากแต่เราก็พอขายได้เพราะว่าเราขายออนไลน์กัน
กระติบข้าวราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับขนาดและลวดลายทำให้ในแต่ละเดือนชาวบ้านแต่ละครอบครัวจะมีรายได้จากการขายกระติบข้าวไม่ต่ำกว่าครอบครัวละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท และขณะนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรยังช่วยขายกระติบข้าวอีกแรงโดยการไลฟ์สดขายกระติบข้าวผ่านทางเพจของกินของฝากโอท็อปที่เที่ยวยโสธรด้วย สำหรับใครที่สนใจอยากได้กระติบข้าวสวยๆหรือผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในครัวเรือนสามารถสั่งจองได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ค่ะ